พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.5 สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระศาสนา ศีลธรรม จริยธรรม
การบริหารจิตและเจริญปัญญา มาดูการสวดมนต์ไหว้พระสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยและแผ่เมตตากันนะครับ การสวดมนต์หมายถึงการระลึกถึงคุณความดีของพระรัตนตรัย เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง ชาวพุทธควรปฏิบัติเป็นประจำทุกวันเพื่อพัฒนาจิตใจ ให้มีสติ มีสมาธิ เป็นการสร้างกุศลความดีให้แก่ชีวิตของตนเองนะครับ บทสรรเสริญคุณพระรัตนตรัย เป็นบทสวดมนต์ที่ชาวพุทธสวดเพื่อน้อมระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย ซึ่งสามารถปฏิบัติได้ทุกวัน มีลำดับการสวดดังนี้ บทนมัสการพระพุทธ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น ผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง บทนมัสการพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ข้าพเจ้าอภิวาท พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนมัสสามิ ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนมามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ กราบ บทสวดสรรเสริญพระพุทธคุณ อิติปิโสภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโน สุคโตโลกวิทู อนุตตโร ปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ บทสวดสรรเสริญพระธรรมคุณ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหีติ บทสวดสรรเสริญพระสังฆคุณ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริ ปุริสายุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกลนิโย อนุตตรัง บุญยักเขตตัง โลกัสสาติ บทสวดไตรสรณคม ไตรสรณคมหมายถึงการกล่าวปฏิญาณตนว่ามีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นสรณะ หรือที่พึ่งของชีวิต บทสวดไตรสรณคมจะสวดต่อจากบทนมัสการพระพุทธนะครับ บทสวดไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ มาดูบทสวดแผ่เมตตากันนะครับ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด